ก็สวัสดีครับทุกคน Hiby R6 RS6 ตัวใหม่ใช่ไหมรอดูแล้วกัน แต่จริงๆมันจ่าหัวมาขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วล่ะ โอเค
เข้า กี่คนแล้วคุณบอย
คุณ10คนแล้ว มาสำหรับข่าวแรก อันนี้เนี่ยเป็น earbud ตัวใหม่ที่เพิ่งไปคุยกับเขามาว่าจะทำขาย แน่นอนว่าเขาก็เจาะตลาดในไทยด้วย ก็ packaging หน้าตาก็ดูดีเลย แต่ตัวจริงเขาเปลี่ยนนะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัว final เพราะว่าตัว final เนี่ย เห็นว่า โอ้ผิดข่าว เห็นว่าตัว final เนี่ยจะไม่ใช่รูกลมๆรูเดียวละไอ้ตรงนี้มันจะคล้ายๆพวกXiaomi One More ถ้ามันเป็นรูเดียวเนี่ยมันจะเหมือนกับ Xiaomi One More เลย นี่ แต่ท้ายที่สุดเห็นว่าเขาจะเจาะเป็น3รูแทน
นี่ยี่ห้ออะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ยยี่ห้ออะไร
ไม่รู้จริงดิ เป็น MMCX ถอดสายได้ น้ำหนักเบา driver เป็นแบบ Dynamic 15 หน้า 15 มิลลิเมตร เป็น earbud ในกลุ่ม budget ของแบรนด์ Red Space Red Space Red Space ถ้าว่ากันตรงๆ พูดแบบไม่อ้อมค้อมเลย ถ้าใคร ได้เห็นพวก packaging ของ ASTROTEC จริงๆเขาบอกว่าห้ามทำการตลาดร่วมกันแหละ แต่นี่เราคุยกันตรงๆเลยว่า มันก็คือ ASTROTEC นั่นแหละ ก็เป็นพูดง่ายๆคือเป็น earbud ตัวใหม่ ก็จะ ยี่ห้อ Red Space เนี่ย มันจะเจาะกลุ่มราคาตลาด budget กว่า อย่างตัวที่เขาทำขายมาก็ประมาณพันต้นๆแล้วก็ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ390 บาทแต่เราแบบไม่มีสาย คือแบบเป็น earbud อย่างเดียว มาพร้อมกล่องเหล็กในรูปแล้วก็แบบมีสายอยู่ที่590 บาท จะมีสายด้วย ต่อมา หลายๆคนก็น่าจะเริ่มเห็นข่าวกันแล้วว่าเป็น ปีนี้เรียกว่าปีนี้เลยดีกว่าว่า หลายๆแบรนด์เนี่ย มีเริ่มทยอยเปิดตัวฮัลโหลได้ยินกันไหมเอ่ย
ได้ยินได้ยิน
โอเค จริงๆเนี่ยถ้าลองสังเกตดูช่วงนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์เนี่ยเริ่มเปิดตัวพวกเครื่องเล่นเพลง gen ใหม่ของตัวเองออกมารัวๆละ อย่าง FiiO นี่จริงๆจะว่า gen ใหม่ก็ยังไม่เต็มปากยังน่าจะเป็น gen เก่าอยู่สำหรับ M11 Plus แต่ Hiby ก็เปิดตัวละ เป็น Hiby RS แต่ไม่ใช่ The New R6 แน่นอนเป็นตัวใหม่เลย นี่คือรูปร่างหน้าตา
เขาวางตลาดอยู่ช่วงระหว่างตัวไหนกับตัวไหนอะคุณบอย
ตัวนี้จะ ที่หลายๆคนจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่ใช่ R6 นะ เดี๋ยวหลายๆคนจะงงว่าเฮ้ยทำไมมัน R6 มันตกรุ่นเร็วจัง The New R6 ตกรุ่นเร็วจัง ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในราคาระหว่าง R6 กับ R8 ก็ช่วงประมาณสัก 4-5 หมื่นแหละ น่าจะราวๆนั้น ก็ในตอนนี้เนี่ยตัวนี้ยังมีข่าวอยู่แค่นี้ เนี่ยก็เราก็จะเห็นเครื่อง เป็น body แล้วก็ เป็นเคสสีเขียวสวยเลย
ชอบตรงเคสสีเขียวนี่แหละ
ทำแหวกนะปกติไม่ค่อยมีเครื่องเล่นสีเขียวนะตัวนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการเพราะว่ามีแค่ภาพหลุดอย่างเดียวจริงๆถ้าใครติดตามข่าวพวกเครื่องเล่นเพลงระยะนี้นี่แต่ละแบรนด์ก็ออกมากันค่อนข้างโหด อย่างมีแบรนด์หนึ่งเขาเปิดมาก่อนเลยแล้ว Cayin ก็เปิดตามจริงๆ Cayin เนี่ย เขาหลายๆคนถามผมว่าเฮ้ย N8 มันจะออก Gen 2 แล้ว Gen เก่ามันตก Gen แล้วหรือเปล่า จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเหมือนกับเป็นการแข่งกันมากกว่าว่าเขามีเทคโนโลยีนี้ออกมา เพื่อจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันในอนาคตว่าใครเป็นคนลอกเลียนแบบอะไรอย่างนั้น มันเป็นเรื่องของการตลาดมากกว่าแล้วก็ Hiby ก็เปิดตัวนี้ Cayin Shanling ก็เปิดแล้วก็เปิดออกมากันรัวๆ FiiO ก็ปลายปีนี้ก็น่าจะมีอีก2รุ่นเดี๋ยวข่าวก็น่าจะทยอยมาเป็น M15 กับ M17 ต่อมา อันนี้คือเป็น earbud เอ้ยโทษทีเป็น True Wireless ที่มีข่าวลงมาในเพจสักพักหนึ่งแล้วแต่รูปนั้นผมเซ็นเซอร์ไว้ เป็น True Wireless ของ DUNU ตัวนี้เนี่ยชื่อรหัสก็คือ DTW 1000H จริงๆตัวนี้มันเคยแถมมากับ Luna เมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว หน้าตา packaging ดู หล่อเลย เป็นหูฟังแบบไฮบริด1 Dynamic 2 BA Dynamic เป็น 7.5 Beryllium Driver ส่วน BA เป็น No Rate ราคาปลีกในเมืองจีนอยู่ที่ประมาณ 2,000 หยวน ตีเป็นบาทก็ประมาณหมื่นต้นๆน่าจะประมาณไม่เกินหมื่น หมื่นหนึ่งน่าจะประมาณนั้น ในราคาต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ320เหรียญ ก็ประมาณหมื่นเนี่ยประมาณหมื่นเป๊ะแต่ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเขากำลังขอ license ของบลูทูธอยู่ตัวนี้ใช้ชิปน่าจะเป็น Qualcomm QCC 3050 ในชุดก็มีแถม SpinFit ด้วยต่อมา กันที่ยังอยู่ข่าวกับ True Wireless อยู่ก็จะเป็น True Wireless ดูจากหน้าตาก็น่าจะพอรู้ว่าเป็นค่ายอะไร ASTROTEC S70 ตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นภาพจากโรงงานเลยราคาวางจำหน่ายน่าจะอยู่ประมาณพันกลางๆพันปลายๆ น่าจะประมาณนั้นเห็นว่า demo ได้ส่งมาที่ไทยแล้วก็น่าจะได้ทยอยอัปเดตกันเร็วๆนี้มาทันข่าวต่อไปตัวนี้น่าสนใจเลยเป็น BGVP ตัวใหม่ รหัสน่าจะจำไม่ผิดน่าจะชื่อ DH5 เป็นหูฟังแบบ 4BA 1 Dynamic เป็นแบบ driver ของ No Race ด้วยราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ80เหรียญ80เหรียญก็น่าจะ 2,000 กลางๆ ประมาณ 2,400 2,500 หรือว่าราคาดีสำหรับ DH5 สายก็ดูหน้าตาโอเคกำหนดวางจำหน่ายน่าจะประมาณกลางเดือนหน้าถือว่าออกมาถี่ๆเหมือนกันสำหรับ BGVP ยุคนี้ก็เปลี่ยนเรียกว่าเป็น gen เปลี่ยน gen เก่ากันเลย ตั้งแต่ DN3 NS9 NE5 แล้วก็ตัวนี้ DH5 ก็เปลี่ยน gen ของ BGVP แล้วใครเป็นแฟนๆก็ติดตามกันได้ เพราะหลังๆ BGVP ก็จูนเสียงได้ค่อนข้างถูกโฉลกขึ้นสำหรับใครเป็นแฟนของค่าย C Audio ตอนนี้ C Audio มีแคมเปญตัวใหม่ของ ค่ายก็คือ C Audio Bravery ตัวในภาพเลย Driver ก็จะมีเป็น Knowledge Sonian Asla แล้วก็สายของ Hakuke เห็นเขาว่าเป็นสายของค่ายที่จีนเป็นแบรนด์ดังแบรนด์ของสายที่จีนสำหรับคนที่ pre-order ไว้ตอนนี้มีเปิดจองอยู่หน้าเว็บราคาอยู่ที่ 7,990 บาท สำหรับใครเฉพาะคนที่ pre-order ไว้จะได้รับแท่น stand วางหูฟังในภาพ มันชื่อว่า stand ว่า Ringo ที่แปลว่า Apple ฟรีเฉพาะคนที่ pre-order ไว้เท่านั้น ใครไม่ pre ก็จะไม่ได้นะตัวนี้ ใครสนใจก็จอง pre-order ไว้ได้หน้าเว็บจะมีลิงก์อยู่ราคา 7,990 บาท ของน่าจะมาถึงไทย ประมาณต้นเดือน 8 ไม่ก็กลางเดือน 8ไอ้กลางเดือน 9 โอเค นี่ก็หน้าตาดีเลย Bravery 4BA 1 Dynamic ต่อมาเป็นข่าวส่งท้ายเป็นของ VE ก็ในที่สุดไทยก็ตัดสินใจขายตัว VE Copper อย่างเป็นทางการ ชื่อเต็มมันคือ VE Sun Copper ก็เตรียมเข้ามาที่ไทยแล้ว เอามา 2 หัวคือ 3.5 มาตรฐานแล้วก็ 4.4 ก็สำหรับใครที่เป็นแฟน VE นอกจากรุ่นนี้ก็จะมีรุ่น Limited เข้ามาอีก 2 รุ่น ก็คือรุ่น Silver Monk มั้ง จำชื่อไม่ค่อยได้ละ แล้วก็รุ่น Monk Gold เงื่อนไขการขายและกติกาการขายเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบกันอีกทีหนึ่ง เร็วๆนี้เนาะใครที่ตามหามองโก
มันชื่อมังสลิมสลิมเมทัล
สลิป นั่นแหละ คือคุยตอนคุยกับเขาเราเรียกแต่มอง SM เลยลืมชื่อจริงไป ก็วางขายน่าจะเร็วๆนี้ อีกตัวที่น่าสนใจเห็นมีหลายๆคนหลังไมค์มาถามก็คืออาวานิ <coughs> เป็นหางหนู ตัวใช้ DAC คืออันนี้เนี่ยอธิบายอย่างนี้ก่อน มันไม่ใช่ VE คือมันเป็นของ VE แหละ ถ้าพูดกันตรงๆ แต่ เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชื่อ VE เป็น DAC หางหนูราคาถูกที่ใช้ชิปของ Realtek ตัว ALC 5686 ก็คิดว่าลีเขาคงทำมาขายแบบขำๆอ่ะราคาถ้าจำไม่ผิดมันจะถูกมากเลยถ้าจำไม่ผิดน่าจะราคาอยู่ที่ประมาณ300น่าจะประมาณนั้น เห็นตอนนี้เขาเปิด pre-order ไว้ที่ AliExpress ก็ราคาเขาจะไม่ได้ขายเดี่ยวเขาจะขายเป็นชุดก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้ใช่ราคาประมาณ10เหรียญ300กว่าบาทแต่เมืองไทยก็กำลังจะเข้ามาขายนะใครไม่รีบก็รอที่เมืองไทยก็ได้น่าจะของถึงไทยประมาณสัปดาห์หน้าราคาน่าจะประมาณ290-300ประมาณนี้แหละอันนี้ก็เตรียมถึงไทยก็จะมีสำหรับ V ก็จะมีทั้งหมด4สินค้าใหม่VE Sun Copper V Slim Monk มั้งชื่ออะไรนั่นน่ะ Slim Metal VE Monk Plus ตัว Go Monk Plus Go แล้วก็ Avani ALC 5686 ตัวนี้ นี่คือเตรียมที่จะขายโอเคเรื่องของผมก็จบประมาณนี้แหละ ต่อที่เรื่องของพี่เลยไหม
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ เห็นเรื่องคุณตั้ง
โอ้นี่ก็ 30 นาที